คือลองนึกภาพตามกันดูนะครับ
ค่ะ
เมืองเมืองหนึ่งที่กำลังจะล่มสลาย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่เพราะสงครามนะ
อืม
แต่เป็นเพราะความเงียบ
อืม
ความเงียบของความอดอยากนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ย บรรยายภาพเมืองเวรัญชาไว้ว่า ข้าวยากหมากแพงมาก
ค่ะ ถึงขนาดที่ว่าผู้คนล้มตายกันจนกระดูกเกลื่อนพื้นเลย
ใช่ครับ แล้วพระสงฆ์ที่ออกไปบิณฑบาตก็ได้กลับมาแต่บาตรเปล่า
อืม
มันเป็นสภาวะที่แบบสิ้นหวังมากๆ
ค่ะ
แต่ท่ามกลางวิกฤตนี้ ก็มีบุคคลสำคัญท่านหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ
พระมหาโมคคัลลานะ พระอัครสาวกผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเลิศทางฤทธิ์
ใช่ค่ะ ท่านมองเห็นปัญหานี้แล้วก็เสนอทางออกที่ต้องบอกว่าสะเทือนโลกจริง
เป็นทางออกที่ใช้พลังเหนือธรรมชาติแบบเต็มที่เลย สองข้อเสนอซ้อนกันที่ถ้าทำสำเร็จนะ ปัญหาเฉพาะหน้าจบเลย
ๆ แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดและเป็นหัวใจของการคุยกันวันนี้คือ ไม่ใช่ว่าท่านมีฤทธิ์ขนาดไหนนะคะแต่คือคำถามที่ว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงทรงปฏิเสธข้อเสนอที่มันมหัศจรรย์ขนาดนั้นทั้งหมด
ครับ นั่นสิครับ เหมือนมีสุดยอดเทคโนโลยีอยู่ในมือ แต่กลับเลือกที่จะไม่ใช้
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน เพื่อหาคำตอบว่า ขอบเขตของฤทธิ์ในมุมมองพุทธศาสนาอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วอะไรคือดุลยพินิจที่มันสำคัญกว่าพลังอำนาจมหาศาลตรงหน้า เรื่องนี้จะพาเราไปสำรวจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างอิทธิฤทธิ์ ปัญญา แล้วก็กฎที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างกฎแห่งกรรม
ค่ะ
มาเริ่มที่สถานการณ์ในเมืองเวรัญชากันก่อน สภาพคือวิกฤตถึงขีดสุดจริงๆ
อืม
พระมหาโมคคัลลานะท่านเห็นพระภิกษุรูปอื่นๆ สูผอมอ่อนแรง ท่านก็คงรู้สึกว่า ในฐานะผู้มีฤทธิ์มาก จะนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้แล้ว
ท่านก็เลยเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้า
พร้อมกับข้อเสนอแรกที่ผมอ่านเจอแล้วยังต้องทึ่งเลยครับ
ท่านกราบทูลตรงๆเลยค่ะว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พื้นดินชั้นล่างของแผ่นดินใหญ่นี้มีรสอร่อยเหมือนน้ำผึ้งบริสุทธิ์ ข้าพระองค์มีความสามารถที่จะพลิกแผ่นดินได้
เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายได้ฉันสิ่งที่เรียกว่างวนดินประทังชีวิตไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคำว่าพลิกแผ่นดินนี่คือ พลิกจริงๆเหรอครับ ไม่ใช่การเปรียบเปรยใช่ไหม
พลิกจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่ภาพเปรียบเทียบ
คือเหมือนเราพลิกแพนเค้กอย่างนั้นเลยเหรอครับ เอาหน้าดินที่แห้งแล้งออกไป แล้วเอาดินชั้นล่างที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาแทนที่
ตามที่พรรณนาไว้คืออย่างนั้นเลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในระดับมหาภาคเลย
โอ้โห
มันไม่ใช่แค่การเสกอาหารขึ้นมาหนึ่งมื้อ แต่มันคือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทั้งหมดเพื่อสร้างแหล่งอาหารใหม่ขึ้นมาเลย
สะท้อนเจตนาดีที่ยิ่งใหญ่ของท่านมาก ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ และสะท้อนความมั่นใจในพลังของตัวเองว่าจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างเด็ดขาด ท่านไม่ได้คิดเล็กๆเลย แต่คิดการใหญ่ระดับเปลี่ยนโลกเพื่อช่วยหมู่คณะเลยนะคะ
ซึ่งถ้ามองในมุมของคนที่กำลังอดอยากนะ มันคือทางออกที่สมบูรณ์แบบมาก
ที่สุดเลยค่ะ
แต่แทนที่พระพุทธเจ้าจะชมชื่นชม พระองค์กลับตรัสถามคำถามที่เรียบง่ายมาก แต่หยุดทุกอย่างได้ในทันที
อืม
พระองค์ถามว่า ดูกอโมคคัลลานะ แล้วพวกสัตว์ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินเล่า เธอจะทำอย่างไรกับสัตว์เหล่านั้น
เนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่เรื่องราวเปลี่ยนจากเรื่องของพลัง ไปสู่เรื่องของปัญญา
ครับ
พระพุทธองค์ไม่ได้มองแค่ความอยู่รอดของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่มองถึงผลกระทบต่อทุกชีวิตในระบบนิเวศนั้นทันทีเลย
เหมือนเป็นการแตะเบรกความคิดที่แบบจะมุ่งแก้ปัญหาเร็วๆ ให้หันมาดูผลกระทบข้างเคียงก่อน
ใช่ค่ะ
ซึ่งพระมหาโมคคัลลานะท่านก็เตรียมคำตอบเรื่องนี้ไว้นะครับ
ท่านเตรียมพร้อมมาก
ท่านกราบทูลว่าข้าพระองค์จะเนรมิตฝ่ามือข้างหนึ่งให้ใหญ่โตเหมือนแผ่นดิน
ค่ะ
แล้วย้ายสรรพสัตว์เหล่านั้นไปไว้บนฝ่ามือนั้นก่อน จากนั้นจึงจะใช้อีกมือหนึ่งพลิกแผ่นดิน
โห แค่จินตนาการภาพตามก็เหลือเชื่อแล้วนะคะ
ใช่ครับ การโกยทุกชีวิตตั้งแต่แมลงเล็กๆ ไปจนถึงสัตว์ใหญ่ ไปไว้บนมือที่เนรมิตขึ้นมา สเกลมันใหญ่จนน่าขนลุกเลย
มันแสดงให้เห็นว่าอานุภาพของท่านนั้นมหาศาลเพียงใด แต่ถึงอย่างนั้น
พระพุทธเจ้าก็ยังคงปฏิเสธอยู่ดี
ใช่ค่ะ พระองค์ตรัสว่าอย่าเลยโมคคัลลานะ เธออย่าพอใจในการพลิกแผ่นดินเลย เพราะจะทำให้สัตว์ทั้งหลายเกิดความวิปริตไป ในบางฉบับก็จะใช้คำว่าจะพึงได้รับผลตรงกันข้าม
คำว่าผลตรงกันข้าม หรือความวิปริตนี่น่าสนใจมากครับ มันหมายความว่าอะไร ทั้งๆที่ท่านก็วางแผนจะช่วยชีวิตสัตว์พวกนั้นแล้ว
อืม ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเรามีตู้ปลาขนาดยักษ์ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนกรวดทรายทั้งหมดที่พื้นตู้
ครับ ตู้ปลา
ค่ะ เราอาจจะใจดีตักปลาทั้งหมดไปพักไว้ในถังอื่นก่อนได้
อ่าฮะ
แต่พอเราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมพื้นฐานของมันทั้งหมด แล้วเอากลับไปใส่ แม้ปลาจะไม่ตายทันที แต่ระบบนิเวศมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ
ค่าน้ำอาจจะเปลี่ยน แบคทีเรียที่ดีอาจจะหายไป มันไม่ใช่บ้านหลังเดิมอีกต่อไป นั่นคือความวิปริตที่อาจเกิดขึ้น
เข้าใจเลย คือเจตนาดีที่จะช่วย แต่ผลลัพธ์ในระยะยาวกลับสร้างความเสียหายต่อระบบทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ นี่คือการมองการไกลที่อยู่เหนือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
โอเค แผนแรกไม่ผ่าน แต่พระมหาโมคคัลลานะท่านเป็นนักสู้ครับ ท่านเสนอแผนสองขึ้นมาทันที
ใช่ค่ะ ท่านไม่ยอมแพ้เปลี่ยนแนวทางเลย
จากการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปการย้ายคนออกจากพื้นที่แทน
ท่านกราบทูลว่า ถ้าเช่นนั้นขอให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเดินทางไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีปเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
อุตรกุรุทวีป นี่มันคือการเสนอให้ไปบิณฑบาตที่ต่างโลกเลยนะครับเนี่ย
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ ตามความเชื่อคือเป็นดินแดนทิพย์ที่อุดมสมบูรณ์มาก ไม่ต้องทำอะไรเลย
เป็นการแก้ปัญหาความอดอยากที่ตรงจุดยิ่งกว่าเดิมอีก เอ่อแต่เดี๋ยวก่อน ผมเริ่มเห็นปัญหาแล้ว
ค่ะ
แล้วพระรูปอื่นๆ ที่ไม่ได้มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้แบบท่านล่ะครับ จะไปยังไง
นั่นคือคำถามเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าตรัสถามเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ พระองค์ตรัสว่าดูก่อนโมคคัลลานะ แล้วภิกษุที่ไม่มีฤทธิ์เล่า เธอจะทำอย่างไรกับภิกษุเหล่านั้น จะเห็นว่าคำถามเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
จากแผนแรกที่กังวลเรื่องผลกระทบต่อส่วนรวม มาสู่แผนสองที่กังวลเรื่องความเท่าเทียมและการเข้าถึง
ซึ่งพระมหาโมคคัลลานะก็ยังมั่นใจในพลังของท่านนะ ท่านทูลตอบทันทีเลยว่า ข้าพระองค์จะให้ภิกษุทั้งหมดไปได้พระพุทธเจ้าข้า
คือท่านยืนยันว่าจะรับผิดชอบพาทุกคนไปเอง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ใช่ครับ แต่ถึงอย่างนั้น
พระพุทธเจ้าก็ยังทรงปฏิเสธเป็นครั้งที่สองโดยตรัสว่า อย่าเลยโมคคัลลานะ เธออย่าพอใจในการที่ภิกษุสงฆ์ทั้งหมดจะไปบิณฑบาตถึงอุตรกุรุทวีปเลย
ผมต้องยอมรับว่าผมเริ่มสับสนกับเหตุผลของพระพุทธเจ้าแล้วครับ คือมีเครื่องมือที่แก้ปัญหาได้ ช่วยคนได้ทันที แถมยังวางแผนเผื่อคนอื่นไว้แล้วด้วย แต่กลับเลือกที่จะไม่ใช้
อืม
มันดูขัดกับหลักความเมตตาที่อยากจะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเหมือนกันนะ
นั่นคือความขัดแย้งที่อยู่ใจกลางเรื่องราวนี้เลยค่ะ มันบีบให้เราต้องนิยามคำว่าความเมตตาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
ครับ
ว่ามันคือแค่การบรรเทาความทุกข์ทางกายเฉพาะหน้า หรือคือการสอนบทเรียนที่ยั่งยืนกว่านั้น
อ๋อ
การปฏิเสธครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องความปลอดภัย แต่เป็นเรื่องของหลักการที่ใหญ่กว่า เช่น หลักการที่จะไม่ทอดทิ้งชาวบ้านที่กำลังลำบากอยู่ในเมืองเวรัญชา
คือการอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเขา
ใช่ค่ะ หรือหลักการที่จะไม่สร้างบรรทัดฐานว่า เมื่อเกิดปัญหาเราจะใช้แค่อำนาจพิเศษเข้าแก้ไขอย่างเดียว ซึ่งมันอาจจะทำให้สงฆ์ห่างเหินจากวิถีแห่งความเป็นจริงที่ต้องพึ่งพากับชุมชนไป
โอเค พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เกิดคำถามใหญ่ตามมาเลยว่า แล้วตกลงพลังอำนาจเหนือธรรมชาติเหล่านี้ มีไว้เพื่ออะไรกันแน่ ถ้าในยามวิกฤตที่ต้องการมันที่สุด กลับถูกห้ามไม่ให้ใช้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และในพระธรรมก็มีคำตอบให้เรื่องนี้ชัดเจน พระพุทธองค์ทรงจำแนกสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ไว้สามประเภท เพื่อจัดลำดับความสำคัญของมัน
มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งคืออิทธิปาฏิหาริย์ก็คือการแสดงฤทธิ์ทางกายภาพที่เราคุยกันอยู่นี่แหละค่ะ เหาะได้แปลงกายได้
พลิกแผ่นดินได้
ใช่ค่ะสองคืออาเทศนาปาฏิหาริย์คือการทายใจคนอื่นได้ รู้วาระจิตว่าเขากำลังคิดอะไร
ครับ
และ สาม ซึ่งพระองค์ทรงยกย่องว่าประเสริฐและน่าอัศจรรย์ที่สุด คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์
อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ชื่อไม่ค่อยคุ้นเลยครับ คือปาฏิหาริย์ของคำสอนเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือปาฏิหาริย์แห่งคำสอน คำสอนที่เมื่อมีคนได้ฟังแล้วปฏิบัติตาม จะสามารถเปลี่ยนชีวิตเขาจากข้างในกำจัดกิเลส และนำไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง
อ๋อ
พระองค์ชี้ว่า อิทธิฤทธิ์หรือการทายใจอาจสร้างความตื่นตาตื่นใจ ทำให้คนศรัทธาได้ แต่มันไม่เคยทำให้ใครพ้นทุกข์ได้อย่างถาวร
มีเพียงปัญญาที่เกิดจากคำสอนเท่านั้นที่ทำได้
ใช่เลยค่ะ
พอจะเห็นภาพครับ แต่ก็ยังมีกรณีที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ใช้ฤทธิ์อยู่เหมือนกันนี่ครับ อย่างตอนที่
ปราบพญานาคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนที่ให้พระมหาโมคคัลลานะ ไปปราบพญานาคนันโทปนันทะที่มีฤทธิ์มากและมีทิฏฐิสูงมาก ตอนนั้นท่านก็ได้แสดงฤทธิ์สู้กันอย่างเต็มที่เลย
เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ ในกรณีปราบพญานาค การใช้ฤทธิ์มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก
คืออะไรครับ
คือเพื่อทำลายทิฏฐิมานะ หรือความยึดมั่นถือมั่นในอำนาจของพญานาคตนนั้นเสียก่อน
อ๋อ
เมื่ออัตตาที่พองโตถูกปราบลง จิตใจจึงอ่อนน้อมและเปิดรับที่จะฟังธรรมได้ ฤทธิ์ในที่นี้จึงเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อเปิดทางไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง
ก็คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ชัดเจนเลยครับ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าการใช้ฤทธิ์ที่ถูกต้องในมุมมองของพระพุทธเจ้า จะต้องเป็นไปเพื่อสนับสนุนเป้าหมายสูงสุดคือการสอนธรรมเท่านั้น
ใช่ค่ะ เพื่อนำไปสู่การดับทุกข์ทางปัญญา
ในกรณีเมืองเวรัญชา การใช้ฤทธิ์มันจะกลายเป็นทางตันเสียเอง เพราะมันจบแค่เรื่องปากท้อง
อืม ไม่ได้ต่อยอดไปสู่ปัญญา
แถมยังสร้างผลกระทบที่คาดไม่ถึงอีกด้วย
ใช่เลยค่ะ มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างผลลัพธ์ระยะสั้นกับหลักการระยะยาว พระพุทธเจ้าในฐานะผู้นำที่สุขุม ท่านเลือกที่จะอดทนต่อความยากลำบากเฉพาะหน้า เพื่อรักษาหลักการที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนกว่า
แต่เรื่องราวยังมีจุดหักมุมที่ทรงพลังกว่านั้นอีกครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงขีดจำกัดสูงสุดของฤทธิ์ที่แม้แต่พระมหาโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มาก ก็ก้าวข้ามไปไม่ได้
กฎแห่งกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กฎแห่งกรรมเรื่องนี้ปรากฏชัดเจนมากในวาระสุดท้ายของชีวิตท่านเอง
เป็นช่วงท้ายของเรื่องที่น่าสะเทือนใจและให้บทเรียนอย่างที่สุดเลยค่ะ
ครับ ในบั้นปลายชีวิตของท่านมีกลุ่มโจรที่ได้รับสินบนจากพวกนักบวชนอกศาสนามาล้อมกุฏิเพื่อที่จะสังหารท่าน
ค่ะ เพราะเสียผลประโยชน์
พวกเขามาถึงสองครั้ง แต่ละครั้งท่านก็ใช้ฤทธิ์เหาะหนีออกไปทางรูกุญแจบ้าง ทะลุหลังคาไปบ้างได้ง่าย ๆเลย
อืม
แต่ในครั้งที่สามท่านไม่ได้หนีครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ข้อมูลระบุว่าท่านพิจารณาด้วยญาณแล้วเห็นภาพอดีตกรรมของตัวเองผุดขึ้นมา เป็นกรรมที่ท่านเคยทำไว้ในชาติภพก่อน
ค่ะ กรรมอะไรเหรอคะ
คือการทุบตีพ่อแม่ของตัวเองจนเสียชีวิต เพราะหลงเชื่อคำยุยงของภรรยา
โอ้โห
เมื่อท่านเห็นว่านี่คือกรรมหนักที่ตามมาทันแล้ว ท่านก็หยุด
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก ท่านมีฤทธิ์ขนาดนั้น ทำไมถึงหนีครั้งที่สามไม่ได้ ฤทธิ์หายไปเหรอคะ หรือว่าท่านเลือกที่จะไม่หนีเอง
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมครับ ในอรรถกถาอธิบายไว้ชัดเจนว่า ขณะที่วิบากกรรมหนักกำลังส่งผลอย่างเต็มที่นั้น ฤทธิ์ของท่านก็เสื่อมลง
เสื่อมลง
ใช่ครับ ไม่สามารถแสดงผลได้เต็มที่เหมือนเดิม แม้แต่จะคิดเหาะหนี จิตก็ไม่สามารถยกตัวเองขึ้นได้
เหมือนมีพลังงานที่ใหญ่กว่าเข้ามาแทรกแซงและกดทับพลังของท่านเอาไว้
ใช่เลยครับ พลังงานนั้นก็คือ ผลแห่งกรรม
นี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าแม้ฤทธิ์จะยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ไม่สามารถเอาชนะหรือลบล้างผลของกรรมหนักที่ได้กระทำลงไปแล้วได้
ครับ กฎแห่งกรรมคือระบบปฏิบัติการพื้นฐานของสังสารวัฏเลย
เป็นกฎที่อยู่เหนืออำนาจและอิทธิฤทธิ์ทั้งปวง
การที่ท่านยอมรับชะตากรรมไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการแสดงออกถึงปัญญาขั้นสูงสุด
คือการยอมรับความจริงตามสภาวะ
และเป็นการยืนยันหลักกรรมัสสกตา คือสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนเองด้วยชีวิตของท่านเองเลย มันเหมือนเป็นบทเรียนสุดท้ายที่ท่านสอนด้วยชีวิตของท่านเองเลยนะครับว่า ต่อให้มีพลังระดับเปลี่ยนโลกได้ แต่ก็ไม่มีพลังไหนใหญ่ไปกว่ากฎแห่งกรรม
อืม
ท่านถูกโจรทุบตีจนกระดูกแหลกละเอียด แต่ด้วยกำลังสมาธิสุดท้าย ท่านก็รวบรวมร่างกายที่แตกสลายนั้น ประคองตนเองเหาะไปกราบทูลลาพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนิพพาน
เป็นการปิดฉากชีวิตของผู้เป็นเลิศทางฤทธิ์ที่น่าทึ่งและให้ข้อคิดมากๆค่ะ
เป็นการยืนยันคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยชีวิตของศิษย์เอกเลย
ใช่ค่ะ ว่าแม้แต่พระอรหันต์ที่หลุดพ้นจากกิเลสทางใจแล้ว แต่ร่างกายนี้ก็ยังคงอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ทางกายภาพและผลแห่งกรรมที่เคยทำมา ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับใคร
เอาละครับ จากที่เราเจาะลึกกันมาพอสมควรแล้ว มาสรุปประเด็นสำคัญกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ข้อแรกที่ชัดเจนมากคือฤทธิ์เป็นเพียงเครื่องมือ แต่ปัญญาที่จะเลือกว่าจะใช้ ไม่ใช้หรือใช้อย่างไร ต่างหากที่สำคัญกว่า
ข้อ สอง การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ไม่ควรมองแค่ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่ไม่คาดคิดต่อส่วนรวม และต้องยึดหลักการที่ยั่งยืน
และต้องแลกมาด้วยความยากลำบากในปัจจุบันก็ตาม
และข้อสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดคืออำนาจทั้งปวงในสังสารวัฏไม่ว่าจะเป็นฤทธิเดช ปาฏิหาริย์หรือพลังใดๆ ล้วนอยู่ภายใต้กฎสากลที่เรียกว่ากฎแห่งกรรม
ก่อนจะจบมีอีกประเด็นหนึ่งจากข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเคยประทานโอวาทแก่พระมหาโมคคัลลานะโดยตรง ให้ระวังเรื่องความถือตัวเวลาเข้าไปในบ้านผู้คน และให้ระวังการพูดจาที่อาจนำไปสู่การโต้เถียง
ครับ แล้วเหตุผลคืออะไรครับ
เหตุผลน่าสนใจมากค่ะ คือเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้จิตห่างจากสมาธิ ซึ่งสมาธินี่แหละที่เป็นรากฐานของฤทธิ์ทั้งปวง
โอ้ น่าคิดมากครับ นี่อาจจะกำลังบอกเราว่า แม้แต่สำหรับพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาสูงสุดแล้ว สมาธิซึ่งเป็นบ่อกเกิดของพลังเหนือธรรมชาติ ก็ยังเป็นสิ่งที่เปราะบาง
และต้องการการดูแลรักษาด้วยสติในทุกขณะจิต
ไม่ใช่ว่ามีแล้วจะมีตลอดไป มันชวนให้คิดนะครับว่า ความสามารถที่ไม่ธรรมดาที่เราอาจจะมี ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม มันผูกพันกับวินัยในชีวิตประจำวันของจิตใจเรา อย่างแยกไม่ออกขนาดไหน